สิลบให้เกียงมิน ลี จะลืมให้สิ้นไปจากใจ และนับแต่นี้เป็นต้นไป จะสวยขึ้นแทน เป็นแฟน เก่า ละเคยเสียใจโอ้ยซึมเศร้า เขา บ่เอาจนมาลา ละย้อนมันทิ่มเข้าป่า เสียเวลาเพิ่นเสีย โอ้ยพอแล้ว บ่หมอนโอ้ยแน่นอน โอ้ยนอโอ้ยนา โอ้ยละนา พร้อมจบโลกก็เคยเป็นแฟนสิบวชแฟนแฟนแค่ผู้ชายบ่เอาขึ้นแท่น ยืนมาเป็นแฟนเก่าลืมเขาลืมเรื่องเศร้าผ่านมาแค่จบโลกก็เคยเสียใจ ที่บ่ห้ามให้มาเสียเวลา เศร้าบ่โดนน้องสิย้อนเข้าป่าจะสวยไปหน้าให้มาอ่อนเด้อ ไปหาฟ้อนฟังลำมองมวนไปหาฟ้อนฟังลำมองมวนให้มันลุกตัวร้อนให้มันลุกตัวร้อนนี่พอแล้วผ่านเลยมองเก่าเอ้ยเก่าเอ้ยโหเอาเอ้ยกันยังไงเราเวียนคนพอแล้ว เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปงามงามหลอกสวยก็จะเป็น ความหักมันไม่โอเคก็จะเทจะเทละไม่อยากหัวใจเธอเลิศเธอมีสไตล์เธอเลิศเธอมีสไตล์ที่ลบไทยใจแต่มันแก้วดินโซดาดินน้ำลายมันเมื่อยโซดาดินน้ำลายมันเมื่อยหลอกตัวเองอยู่เรื่อยหลอกตัวเองอยู่เรื่อยเพราะหัวแกนไทยว่าแล้วได้แล้วได้สิเนี่ยยังนั้นเดินไปเผชิญความจริงให้บอกเขาเศร้าแพ้ ขึ้นแทนเป็นตำแหน่งแฟนเก่าถึงบ่มีเขาก็เพราะแค่เสร็จแล้วจบใจ ไปให้เบิดเสแล้วเลิกแล้วพอแล้วแฟนเก่าเช่นเราไม่ ตาย ไปสะอายไปดีเด้อพี่ไปสะอายไปดีเด้อพี่โลกสิยืนมองพี่น้องสิยืนมองพี่ในวันที่สนใจคันเลิกต่อไปแล้วมีเป็นแฟนเก่า เพียงยิ้มเบาๆโอเค เด้อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเอาพี่น้องขอมาได้ครับอีกหนึ่งผลงานเพลง ให้อีกผลงานเพลงหนึ่งครับพบปะกับพี่กับน้องหลังจากนั้นจบผลงานเพลงนี้แล้วผลงานการแสดงเริ่มขึ้นทันที หนูอยากร้องเพลงอะไรร้องเลยเอาวันนี้เอา
ใส่ว่าสร้างเขาเลยบ่คะอาจารย์
อาจารย์เกิดพอท่าน นะ
บ่จ้า อ๋อได้ค่ะ
โอ
อ๋อบ่เป็นหยังจ้าพี่มดอิงตีได้อยู่ค่ะ
้ แน่
แม่นค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งเพลงนะครับจบงานเพลงนี้ผลงานการแสดงเริ่มขึ้นทันที
อยากฟังเพลงใดจ้าด้านหน้าเวทีจ้า
เอาพี่น้องที่ยุบบอกรีบเร่งแล้วให้กับสู่ภายในเด้อนะครับจบผลงานเพลงนี้ผลงานการแสดงเริ่มขึ้นทันทีครับขอบคุณทีมงานเทอร์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับขอบคุณทางทีมงานของวัดใหม่ชัยมงคลครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่มือดีอ่ะอีกหนึ่งผลงานเพลงครับจบผลงานเพลงนี้แล้วอุ๋งอิงฝากให้กับพี่กับน้องแล้วมามวนมาเซินกันอยู่ป่วยผู้ละจอหอบหลับเวลาเลิกล่า เอาแล้วแต่หนูเลยวันนี้อ่ะ
โอ้ โอ้ คือว่าจังซั่น
อยาก ตัวแฟนอุ๋งอิงบ่ลองกันเถื่อ
หนูบ่มีแฟนจ้าหนูมีแต่แฟนคลับจ้า
นี่เดมีผู้แรกกระทึกเขาหักอกไปแล้วนี่เด ทีมน้องเสือนี่เด
ในใจมีแต่แฟนคลับนะคะ
ว่า ผู้เจนเพิ่นเว้าเป็นเนาะซุมือนี่ผู้ใดแต่งให้เหรอ
จ้าไปถามพ่อโจเบิ่งจ้าพ่อโจเอาเขียดฟาดปากนะ
สมบัติกัน
แฟนคลับขอรัตนพร
อีกหนึ่งผลงานเพลงอ่ะขอไปลูกบอกนักดนตรีถ้าไม่มีหยุมเอา
เดี๋ยวอาจารย์คะอาจารย์จะฟังเพลงใดจ้า
พ่อทินอยากฟังเพลงอะไรเอาวันนี้พ่อทินขอมาให้สิทธิ์พ่อทินเอา
จากใจรัตนพร
อาทิจาอนิจจาทิงเจอ
ฮะ โอ้ย หนูนึกว่าจะบทสวดมนต์
อ่ะพ่อทินอยากฟังเพลงเก่าๆของแม่พึ่งอ่ะ
แม่พึ่ง
จ้ะ เอาโลกของพึ่งก็ได้นะอาจารย์เนาะ ใส่ของผู้ใดขอมากกว่า
พี่แดนเซอร์
เออ ไอ้หนึ่งผลงานเพลงครับ
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดิ้นรน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดินขอบคุณค่ะ ผึ้งผกพิน บินลอยลิ้วเพลง เอาเสียงเพลงแลกเงิน ผึ้งก็หวัง เป็นผึ้งยังไม่เมินปล่อยผึ้งเดินที่สโล ผึ้งได้กิน ใช้กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะแม่ ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่ ชีพตนและคนร่วมเดิน อึ้งพกพิน บินลอยลิ้วเพลง เอาเสียงเพลงแลกเงิน ผึ้งก็หวัง แฟนผึ้งยังไม่มา ปล่อยผึ้งเดินที่สลัว ผึ้งได้กิน ใช้กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน ขอบคุณจ้า
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขออนุญาตปิดกลุ่มเปิด
เปิดกลุ่มปิด
แล้วเราไปเปิดในกลุ่มปิดนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับสำหรับพี่น้องที่
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งอยู่ในกลุ่มเปิดอยู่ในขณะนี้นะครับ ต่อจากนี้ไปเราจะเริ่มเข้าสู่กลุ่มปิดนะครับซึ่งจัดงานมาเก่ามือเก่าขึ้นซ้ำลูกนิมิตพี่น้องครับบัตรเหมาเหมาขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนับจากนาทีนี้เป็นต้นไปขออนุญาตทำความเข้าใจกับ
สวัสดีพี่นโมครับ
YouTube ทุกๆช่องนะครับขอลิขสิทธิ์บนเวทีเป็นลิขสิทธิ์ของทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงฉะนั้นขอความ
พี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนีครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ